เป็นบัลลังก์กษัตริย์อเล็กซานเดอร์มหาราชในภาพยนตร์นะครับ อันนี้เป็นชุดนักรบโบราณนะครับ สวัสดีครูรัตครูรัตมาอยู่ไหนนี่ ดูแปลกๆนะ
วันนี้พามาแหล่งท่องเที่ยวอีกสถานที่แห่งหนึ่งนะคะ ของจังหวัดอุบลราชธานีเรียกว่าอเล็กซานเดอร์นะคะ เราจะเข้าไปชมข้างในนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มาบายพาสเส้นรอบเมืองนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านบัวเทิงเนาะ
ลงถ่ายเนาะ
ลงถ่าย
ประมาณตามรอยภาพยนตร์ใช่ไหม
ใช่ตามรอยภาพยนตร์
เดี๋ยวเราเข้าไปชมนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องนี้ก่อนครับ ครับอันนี้น่าจะเป็นห้องถ่ายภาพนะครับ มาดูว่าคืออะไรนะครับ ดร.สุวัฒน์สิทธิหล่อนะครับ กระทรวงการท่องเที่ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัติความเป็นมาของการเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทยนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้น่าจะมีชื่อว่าอเล็กซานเดอร์นะครับ เรียกว่าเป็นโรงถ่ายของอเล็กซานเดอร์ในจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำมูลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ครับบุคคลผู้มีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยนะครับ และการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศนะครับ คุณรัฐเปสตันยีนะครับ คุณสันเปสตันยีนะครับ โอลิเวอร์สโตนนะครับ โอลิเวอร์สโตนคือใครนะครับ โอลิเวอร์สโตนนะครับ เป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องอเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับ ซึ่งมาตั้งโรงถ่ายที่นี่นะครับ อเล็กซานเดอร์มหาราชชาตินักรบนะครับ เขาได้พูดถึงความประทับใจของเขาในการมาถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ในเมืองไทย โดยเฉพาะการถ่ายทำที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เขาบอกว่าการถ่ายทำที่เมืองไทยนี้สำคัญมาก หากขาดไปจะไม่เสร็จสมบูรณ์แน่นะครับ ขอบคุณคุณโอลิเวอร์สโตนนะครับ ที่ให้ความสำคัญกับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตัวนี้ก็คือ Industry and in the Filming in Thailand นะครับ รัตนาพัสโตนะครับ ก็ไม่ค่อยถนัดภาษานี้เท่าไหร่นะครับ ทุกท่านอ่านเอาเองนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูทั่วๆบริเวณนี้เลยนะครับ เขาเปิดทุกวันนะครับ ทุกท่านครับ สามารถเข้ามาได้ชมฟรีด้วยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ เข้ามาชมฟรีนะครับ เป็นการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องอเล็กซานเดอร์ นะครับชาตินักรบนะครับ ครับเป็นการจำลองโรงภาพยนตร์นะครับอเล็กซานเดอร์ ฟิล์มนะครับ ไม่แน่ใจว่าทางเจ้าหน้าที่เขา จะเปิดฉายให้เรา ดูไหมนะครับพอดีวันนี้เจ้าหน้าที่มาท่านเดียวนะครับ คงไม่เปิดฉายนะครับคงจะแสดงไว้ว่านี่คือโรงภาพยนตร์เมื่อยุค60นะครับ ยุค70ยุค60นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โรงภาพยนตร์ยุคนั้นนะครับ มีตัวอย่าง ฉายภาพยนตร์ด้วยเรือนแพแผลเก่านะครับ แผลเก่าเป็นทำรายได้สมัยนั้นนะครับ13 ล้านเลยนะครับ นอกจากนั้นยังมีภาพยนตร์ดังนะครับ อินทรีทองนะครับหลายท่านก็เกิดทันนะครับ แล้วก็ทองนะครับเรื่องทองดังมากสมัยนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปดูด้านนอกกันนะครับ เข้ามาชมได้นะครับชมฟรีนะครับ ที่นี่เลย ติดแม่น้ำมูลนะครับข้ามสะพานแม่น้ำมูลทางวงแหวนตะวันออกนะครับเข้ามาได้เลยนะครับโรงถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นบริเวณด้านในที่ตั้งแสดงไว้นะครับ น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ ชอบความเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ของโรงถ่ายภาพยนตร์ที่นี่นะครับ โรงถ่ายภาพยนตร์อเล็กซานเดอร์นะครับ นับว่าน่าจะเป็น Amazing อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีเลยนะครับทุกท่านครับ อันนี้เป็นเครื่องประดับที่ใช้ในการถ่ายทำนะครับ แล้วก็จะมี นะครับมีประวัตินะครับ แล้วก็มีทีมงานและนักแสดงภาพยนตร์นะครับอเล็กซานเดอร์มหาราชชาตินักรบนะครับ เป็นบทภาพยนตร์ของโอลิเวอร์สโตนและคริสโตเฟอร์ไครนะครับนักแสดงนะครับโครินฟาเรน รับบทเป็นอเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับแองเจลิน่าโจลีนะครับราชินีโอลิมเปียสนะครับ ตามนี้นะครับทุกท่านครับ เนาะเราก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นเรื่องย่อของภาพยนตร์อเล็กซานเดอร์นะครับเป็นเรื่องราวของอเล็กซานเดอร์เรื่องย่อนะครับ สำหรับที่มาของการสร้างภาพยนตร์นะครับ ก็ตามนี้นะครับโอลิเวอร์สโตนเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังชาวอเมริกานะครับ กำกับเรื่องนี้มีผลงานมากมายนะครับ การถ่ายทำอเล็กซานเดอร์ มหาราชนะครับในประเทศไทยมหาราชชาตินักรบในประเทศไทยนะครับ ทีมงานไทยก็คือคุณชัยยันจันทร์สุริยวัฒน์นะครับผู้กำกับศิลป์นะครับ ทีมงานอเล็กซานเดอร์มหาราชชาตินักรบ คัดเลือกฉากเพื่อถ่ายทำทั้งหมด10แห่งทั่วโลกเลยนะครับหนึ่งนั้นก็คือประเทศไทย และก็ที่สำคัญผู้กำกับต้องการสถานที่ราบกว้างแห้งแล้งและติดแม่น้ำก็คือตรงนี้นี่เองลงถ่ายตรงนี้นี่เองนะครับ ริมแม่น้ำมูลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ครับนะครับ นักแสดงไทยในภาพยนตร์เรื่องอเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับทุกท่านก็รู้จักกันดีนะครับ อันนี้จะเป็น ถ้าเจ้าหน้าที่อยู่ครบนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นจุดแสดงว่า ฉายหนังแบบไหนนะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับประวัติอเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับก็ตามนี้เลยครับ เป็นมหาราชบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์โลกตลอดกาลนะครับพระนามของพระองค์ถูกกล่าวถึงในหนังสือต่างๆมากมายนะครับพระราชประวัติของพระองค์ถูกถ่ายทอดเป็นนิทานเป็นนิยายเป็นภาพยนตร์เป็นการ์ตูนจำนวนมากนะครับเป็นเกมด้วยนะครับ กษัตริย์อเล็กซานเดอร์ที่3นะครับแห่งราชวงศ์อาเกสราชอาณาจักร มาเคดอนนะครับหรือเรียกกันว่ามาซิดอนนะครับเป็นต้นเขาชื่อของประเทศมาซิโดเนียในปัจจุบันนะครับ ท่านมีประวัติยาวนานมากนะครับพระเจ้า เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าฟิลิปที่2นะครับ ประสูติก่อนคริสตกาลด้วยนะครับเอาย่อๆเท่านี้นะครับเพราะว่าเราจะมีที่อื่นที่จะ ไปชมอีกมากมายในโรงถ่ายอเล็กซานเดอร์มหาราชแห่งนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นการรบครั้งสุดท้ายของอเล็กซานเดอร์นะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ที่ใช้ในการถ่ายทำด้วยนะครับคิดว่าแบบนั้นนะครับเราไม่มีเจ้าหน้าที่ที่จะให้ถามนะครับ อันนี้เป็นชุดนักรบโบราณนะครับ ครับเป็นบัลลังก์ใน เป็นบัลลังก์กษัตริย์อเล็กซานเดอร์มหาราชในภาพยนตร์นะครับ ครับภายในจุดนี้ก็เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกจุดอื่นๆนะครับ ครับเป็นกระโจมทหารนะครับ ฝั่งซ้ายขวานะครับภายใต้กระโจมของ กษัตริย์นะครับ บริเวณที่ตั้งก็เป็นป่าไม้นะครับ เป็นป่าไม้ รกทึบเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น อุปกรณ์ที่ใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับ ซึ่งได้ชำรุดไปตามกาลเวลาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นกระโจมนะครับ ที่ถ่ายให้ดูด้านในที่ผ่านมานะครับ ครับผมเชื่อว่านี่เป็นแหล่งท่องเที่ยว Amazing แห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่หลายคนไม่รู้จักนะครับโรงถ่ายอเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าจะเปิดเข้าไปดูด้านในได้ไหมครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ ไม่สามารถเปิดได้นะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งเปิดได้ไหมเอ่ย ก็ไม่สามารถเปิดได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเราสามารถถ่ายเข้าไปนะครับ นี่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบฉากนะครับ ถ่ายจากด้านนอกนะครับ ไม่ได้เปิดให้เข้าไปนะครับ แต่ดูจากด้านนอกได้นะครับ ก็น่าชมนะครับ นี่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบในการถ่ายภาพยนตร์นะครับ ครับนางแบบของเราก็คือครูรัฐเช่นเดิมนะครับ ก็มาเดินประกอบฉากนะครับของ ประกอบฉากของหนังอเล็กซานเดอร์มหาราชวันนี้นะครับ
อันนี้
เป็นพระนางมาซิโดเนียเลยวันนี้นะครับ
อันนี้
อันนี้
ลอก
กระลอก
ต้น
<laughs> อันนี้ขำๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูฉาก
ต้นกระรอก เอาไปแกงเอาไปแกง
นะครับฉากว่ามีอะไรบ้าง ก็เป็นกระโจมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกระโจมอีกกระโจมหนึ่งนะครับ บริเวณนี้เลยจัดเป็นสวนพฤกษศาสตร์นะครับ ของจังหวัดอุบลราชธานีไปเลยนะครับ ร่มรื่นมาก ริมฝั่งแม่น้ำมูลเลยนะครับ ทุกท่านครับ มาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ มาเที่ยวแห่เทียนแล้วก็ มาชมโรงถ่ายอเล็กซานเดอร์มหาราชได้เลยนะครับ นี่เป็นโรงถ่ายนะครับ เป็นฉากรบในภาพยนตร์อเล็กซานเดอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพจำลองนะครับ ซึ่งหาดูไม่ได้แล้วในประเทศไทยมีที่นี่แห่งเดียวในประเทศไทยนะครับ ครับอันนี้เป็นลานกิจกรรมนะครับเนี่ยเป็นลานกิจกรรมวางแผนการรบ ในฉากภาพยนตร์นะครับ ตรงนี้ นะครับถัดลงไปนะครับจะเป็นแม่น้ำมูลนะครับแม่น้ำมูลนะครับ กระโจมอีกอันนึงนะครับไม่แน่ใจว่าจะเข้าไปดูได้ไหมนะครับลองดูนะครับ ปรากฏว่าถูกปิดไว้ไม่ได้ให้เข้าดูนะครับ เราก็จะไปดูในส่วน ที่ทางการท่องเที่ยวเขาเปิดให้ชมนะครับ นี่ครับ เป็นอีกกระโจมหนึ่งอันนี้เปิดโล่งให้เราเข้าชมเลยนะครับ น่าจะเป็นฉาก พับพาที่ประทับของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับ ในภาพยนตร์นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นชุดนักรบนะครับ อันนี้เป็นหอกดาบที่ใช้ในภาพยนตร์นะครับ อันนี้แสดงว่า เป็นฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มม้วนหนังนะครับม้วนภาพยนตร์ ครับก็เป็นนั้นว่าคลิปนี้ก็ได้นำเสนอครบถ้วนนะครับ สำหรับ ฉากในภาพยนตร์ของ ต่างประเทศนะครับที่มาถ่ายทำในประเทศไทยที่จังหวัดอุบลราชธานี ที่มีชื่อเรียกว่าอเล็กซานเดอร์นะครับ นี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับเป็น ที่ปลดปล่อยนะครับชายหญิงใน แหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับ ครับแล้วก็คลิปนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับทุกท่านที่สนใจนะครับ เส้นทางเดินทางมาง่ายมากนะครับอยู่ทางวงแหวนตะวันออกนะครับข้ามแม่น้ำมูลมาก็จะเห็นแล้วอาคูรัต
อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้คุณครูรัฐเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ใครกดไลค์กดแชร์ กดติดตามขอให้ทุกท่านเป็นผู้มีแต่ความโชคดีมีแต่ความสุขนะคะ
คลิปนี้
คลิปนี้ก็ขอจบลงตรงนี้เลยค่ะ
รอชมคลิปต่อไปของเรา
คลิปต่อไปของเราติดตามไว้นะคะ แล้วท่านจะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ